ประโยคที่บ่งบอกว่าคุณไม่ใช่เด็กอีกต่อไป โดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์หนึ่งอย่าบ่นว่าจน เพราะว่าไม่มีใครที่จะเอาเงินมาให้คุณใช้ สอง อย่าบ่นว่าเหนื่อย เพราะไม่มีใครสามารถทำงานแทนคุณได้ สาม อย่าอ่อนไหวมากจนเกินไป เพราะในโลกนี้ไม่มีใครสนใจคุณเลย สี่ อย่า ยอมรับกับความพ่ายแพ้ เพราะในโลกนี้ไม่มีใครอยากที่จะให้คุณชนะ ห้า อย่าหวังพึ่งพาคนอื่น คนที่มั่นคงและเป็นที่พึ่งพาให้คุณได้ดีที่สุด ก็คือตัวคุณนั่นเอง เนี่ยครับ เราลองดูนะครับว่าจะย้อนกลับมาดูตัวเราเองหรือยังว่า เราเริ่มเป็นผู้ใหญ่หรือยัง ถ้าเรายังไม่เริ่มเป็นผู้ใหญ่ ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวเอง เพื่อเข้าสู่สิ่งใดก็ได้ ให้คนอื่นเขายอมรับว่า เราโตแล้ว และเราเป็นผู้ใหญ่มากเพียงพอ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ